สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่จะสู่เกม Friday Night Funkin' นะครับ มอตตี้มาเล่นในวันนี้นะครับ ใช่ฮะ ตามชื่อครับ Vs Nonsense ฮะ น่าเป็นมอตตี้เกี่ยวกับ logic ของเกมนี้นะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคมีเขามีช่อง YouTube ด้วยนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันเลยฮะ มีถึง อะไรเนี่ยสี่เพลงนะครับ Weekend โอเค เดี๋ยวไปเล่นกันเลยซิว่าจะเป็นยังไง
Warning. You're fat.
คำเตือนคุณอ้วนเนี่ย
What the fuck? Okay.
What the fuck เขางงเลยไอ้เหี้ยมาจากไหนเนี่ยเขาก็ต้องยอมอะ เฮ้ย เพลงนี้สบายๆครับ ฟังสบายๆนะฮะ น่าจะพูดถึงกับ logic ของเกม Friday Night Funkin' นะ เดี๋ยวนะ ถังขยะ Among Us เพลงนี้ฟังสบายๆนะครับ เหล่านี้ไปสร้างการเดือดร้อนให้กับบ้านคนอื่นหรือเปล่าหรือเปล่าเนี่ย เพลงนี่เพลงแรกนะครับ
Wow. You're really bad.
ว้าว
Wanna go again?
โคตรกระโปกเลย อีกสักรอบไหม มาเลย
Of course.
โอเคก็ได้ แต่หน้าเขามันดูไม่อยากไม่อยากไม่อยากจะร้องเพลงกันเลยนะครับ เดี๋ยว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 
<laughs>
Logic เกมนี้นะครับ เหมือนเขาไม่อยากจะร้องเพลงแต่ก็ต้องยอมร้องเพลง No sense ฟังสบายๆสักสักเพลงเพลงไม่ใช่เพลงสักเพลงดิเพลงนี้มันฟังสบายนะครับ อืมสุดยอดมาก
Get out. Did did you just shot me?
นี่นายยิงฉันเหรอ
I'm okay with that.
เมื่อกี้ยังดูไม่ทันเลย แว
Did you just default dance?
ว
Okay, you have crossed the line, buddy.
เต้น default ได้นั่นเลยเต้นท่า Fortnite นะครับเมื่อกี้ สุดยอดมีมสองพันยี่สิบล้านนะฮะ เขาโกรธเพราะว่าเต้นท่า Fortnite ที่เหลือไม่เกี่ยวเลยเลย Boyfriend เนี่ยไปสร้างเลยคนอื่นอีกแล้ว ดูมันเด็ก <laughs> เย็นหน้าได้วะ บอกเลยว่าได้ปกคลิปแล้วนะครับ โกรธละ โกรธเพราะเล่นท่า Fortnite นะเต้นท่า Fortnite ที่บ้านเขา อาจจะเป็นสิ่งที่ผิดกฎบ้านของเขา รู้ว่าเขาไม่ชอบนั่นแหละ โอเคจบไปแล้วนะฮะ ใช้ Uno card อะ เฮียเป็นมีแบบโอ้โห
Whoa, powers.
ว้าวมี พลังเลยเลยเนี่ย
I didn't know I had one.
กูมีได้ไงวะเนี่ยนี่คือ logic ของเกมนี้นั่นเองนะฮะ
Three, two, one, go!
ไปเฟซอึ้งเลย โอเค ระเบิด โอเค Congratulation คิวมี นี่สร้างคนเดียวนะฮะ สร้างเก้าเดือนนะครับ จะไม่รู้จะเขียนโค้ดยังไง สมองก็เลยมีแค่นี้ โอเค จะคลิปเรื่องนี้เจอกันคลิปหน้าครับผม